มาตามคำสัญญาค่ะ วันนี้นะคะรินจะพาทุกคนนะคะ มาดูตัวนี้เลยค่ะ HONDA STEPWGN หรือว่า SPADA นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ AMG เหม่งจ๋ายนั่นเองใครอยากมาดูคันจริงมาได้ที่นี่ แต่ใครไม่สะดวกมาเดี๋ยววันนี้เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นมินิแวนนะคะน่ารักมากนะแล้วก็ต้องบอกว่าเป็น two wheel drive นะคะ เป็นสีขาวนะ ต้องบอกว่าสีขาวสะอาดสวยมากดูข้างในนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัวนี้ หน้าจอเดี๋ยวเราจะแถมให้นะ ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะคะ สวยมาก คือมาเหมือนเป็นเอาผาดย่อยๆนะนั่งก็สบาย มีที่ชาร์จตัวนี้ มีโต๊ะแบบนี้ คือมัน original แล้วมันดูแบบ มันใช่อ่ะ คือตรงนี้อาจจะไม่ไฟฟ้านะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำให้รถคันนี้นั่งสบายน้อยลงเลย คือสบายมากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นตัว e:HEV ซึ่งสำหรับ Honda นั่นก็คือตัว Hybrid นั่นเองค่ะ ตรงนี้คือประตูไฟฟ้านะ ล้อนะคะก็คือล้ออลลอย 16 นิ้วนะคะ ลายสวยงามมากนะคะ แล้ว shape คันนี้เนี่ย จริงๆต้องบอกว่ามันจะเหมือนแบรนด์เพื่อนๆของเขาที่ว่าเป็นออกเหลี่ยมๆหน่อยนะคะ ตัวนี้กับ Voxy จะคล้ายๆกันนะคะ ตัว Voxy ก็จะมีความหม่นกว่ามาดูด้านหลังที่รินชอบมากๆก็คือด้านหลังเลยนะคะ ที่เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ ต้องบอกว่าหลงรักเพราะตรงนี้เลย เพราะว่ารู้สึกว่าอยากเก็บคันนี้ไว้ใช้เองเลยนะ นี่นะคะคือด้านหลังตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะแถวที่ 3 ซึ่งถ้าทุกคนเห็นตรงนี้ที่ลินทำไว้ให้ดูก็คือ พับเก็บลงไปแบบนี้ได้เลย ไม่เหมือนตัวเอาผาดนะ ตัวเอาผาดจะเก็บขึ้นใช่ไหมตัวนี้คือเก็บลงทำให้เราเนี่ยสามารถมีพื้นที่ด้านหลัง เก็บของได้เยอะขึ้นมากๆเลยนะคะ แล้ววิธีเก็บก็คือง่าย ๆเลย เพียงแค่นี้นะคะ ฮึบนี่ เก็บลงนี่ แล้วเพื่อไม่ให้เบาะเปื้อนก็มีตัวปิดแบบนี้ด้วย คือเรียบและสวยมากๆนะคะ แล้วประตูด้านหลังนะคะ ก็เป็นประตูไฟฟ้าค่ะ สามารถกดปิดลงได้เลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะสำหรับใครที่อยากเห็นคันจริงคันนี้ อยากให้แวะเข้ามาดูกันที่ AMG เหม่งจ๋ายค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในงาน AMG Deal Day 2022 นะคะ ตั้งแต่วันที่ 6 ที่ผ่านมาก็คือเมื่อวานนี้ถึงวันพรุ่งนี้วันที่ 8 ค่ะ เข้ามานะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยว่ามีราคาพิเศษแน่นอนนะคะ ตอนนี้ราคาที่เราเปิดอยู่ก็คือ 259 นั่นเองค่ะ และถ้าใครอยากจะได้ของแถมเพิ่มเติม หรือว่าดีลอะไรที่มันปังกว่านี้นะคะ อยากให้เข้ามาต่อรองกันที่นี่เลยเพราะ AMG Deal Day ของเราท้าชนทุกข้อเสนอแน่นอนค่ะ และพบกันที่ AMG Deal Day นะคะ